เรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะคะให้กับสัตว์เลี้ยงของเรานอกจากจะป้องกันตัวเราเองแล้วถือว่าเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยเพราะบางทีเราก็ไม่ได้เลี้ยงสุนัขหรือว่าแมวให้เขาอยู่ในบ้านอย่างเดียวบางทีเขาออกไปเที่ยวเล่นเกิดเขาไปง่ำใครเข้านะคะคนนั้นก็จะได้ไม่ต้องรับโรคนี้ไปด้วยวันนี้เราก็เลยมีรายละเอียดที่น่าสนใจมาฝากกันนะคะว่าที่ไหนมีบริการฉีดให้ฟรีๆบ้าง
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะเรียกว่าใครที่สนใจก็สามารถไปได้ตามที่เรากำลังจะบอกนี่แหละนะคะกี่เขตกี่เขตลองไปดูกันค่ะ
นะคะ ใช่ค่ะ นะคะมาเริ่มต้นกันที่เขตแรกเลยเขตบางนานะคะคุณวัลยาวัฒนรัตน์ผู้อำนวยการเขตบางนานะคะท่านเปิดเผยบอกว่าทางเขตค่ะก็มีการร่วมกับนี่เลยศูนย์บริการสาธารณสุข8หรือว่าบุญรอดรุ่งเรืองนะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งศูนย์บริการสาธารณสุข32นะคะตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่หน้าจอและความร่วมมือกับปศุสัตว์อำเภอเขตประเวศด้วยนะคะเขาจะมีการออกหน่วยเป็นสัตวแพทย์เคลื่อนที่นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับน้องหมาน้องแมวนะคะเราจะได้ช่วยกันลดป้องกันอัตราการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าด้วย
ค่ะ
บ้านใครอยู่แถวนี้นะคะแถวบางนาเดี๋ยวมาดูกันนะคะใกล้ที่ไหนไปที่นั่นเลยนะคะเริ่มวันที่ 16 มีนาคมนะคะก็ไปกันที่ลานกีฬาหมู่บ้านไพโรจน์นะคะ
ค่ะ อืม
17 มีนาคมที่ชุมชนมหาศิลป์18 มีนาคมต่อเลยนะคะชุมชนเฉลียง1
ค่ะ
19 มีนาคมที่ศูนย์สุขภาพชุมชนหน้าโรงเรียนรุ่งเรืองอุปถัมภ์20 มีนาคมที่ชุมชนวันทอง 23 มีนาคมที่ศูนย์สุขภาพซอยลาซาน43 24 มีนาคมนะคะที่สวนสุขภาพหมู่บ้านรุ่งเรืองวิลล่านะคะก็ไปกันได้ตั้งแต่เช้าเลย
ค่ะ
9:30 น.ถึง 12 น.นะคะอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะจดเบอร์นี้ไว้แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะ
ค่ะ
02 173 5270 ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในพื้นที่เขตบางนานะคะก็สามารถไปกันได้ตามวันที่พี่ลูกน้ำบอกไปแต่ว่าทุกคุณผู้ชมนะคะอยู่ในพื้นที่ของเขตทุ่งครุนะคะก็สามารถไปได้เหมือนกันค่ะโดยทางด้านของนายสุวิทย์สุขฤทัยในธรรมนะคะผู้อำนวยการเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครเองก็ชี้แจงเหมือนกันนะคะว่าทางเขตทุ่งครุนะคะร่วมกับศูนย์บริการสาธารณสุข
ใช่ค่ะ ค่ะ
54 ได้มีการจัดทำแผนในการออกหน่วยเคลื่อนที่ป้องกันวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้านะคะในเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาค่ะไปดูกำหนดการกันนะคะตั้งแต่วันที่
ค่ะ
16 มีนาคมเลยนะคะที่บริเวณวัดพุทธบูชาค่ะ
ค่ะ
ส่วนวันที่ 17 มีนาคมนะคะวัดหลวงพ่อโอภาสีวันที่ 18 มีนาคมวัดบางมดโสธรารามหรือวัดกลางนานะคะวันที่ 19 มีนาคมไปที่ชุมชนประชาอุทิศ 28 ค่ะ
ค่ะ
และวันที่ 20 มีนาคมที่มัสยิดอัตตะกวานะคะก็เรียกว่าใครใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะคะสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะที่ฝ่ายสิ่งแวดล้อมที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 644 393 ค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างบางบ้านนี่นะคะ คือใจบุญไง เลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวเยอะมากนะคะ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งบางบ้านเนี่ยคือจริงตั้งใจจะเลี้ยงตัว2ตัวแหละ แต่เขาเกิดแบบไปพบรักกัน <laughs> ก็ออกลูกออกหลานกันมาเต็มไปหมดนะคะ
ค่ะ
ก็พาไปได้หมดเลย เพราะว่าทั้งหมดนี้บริการฟรีหมดทุกที่ เรายังมีอีกที่หนึ่งนะคะ ใครใกล้เขตพระโขนงนะคะ เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกัน ท่านผู้อำนวยการเขตพระโขนงคุณวิมลรัตน์เศรษฐอนันต์นะคะ
ค่ะ
ท่านฝากแจ้งมาบอกว่าฝ่ายสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็มีการจัดกิจกรรมออกหน่วยเคลื่อนที่เหมือนกัน รณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าประจำปี
ค่ะ
2558 นะคะ ร่วมกับศูนย์บริการสาธารณสุข 34 โพสีเนี่ยแหละค่ะ ก็จัดเจ้าหน้าที่นะคะ
ค่ะ
ออกหน่วยเคลื่อนที่เลย ไปให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าตามหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนต่างๆ ในพื้นที่เขตนะคะ ในส่วนของเขตพระโขนงเนี่ยไปกันได้
ค่ะ
10 นาฬิกา 10 โมงเช้านะคะ จนถึงเที่ยงค่ะ ไปที่ไหนกันบ้าง เริ่มวันที่ 16 วันนี้เลยนะคะ ไปกันได้ที่หมู่บ้านเมืองทองนะคะ
ค่ะ
ส่วนวันที่ 18 มีนาคมที่ตลาดสายทิพย์ วันที่ 19 มีนาคม วัดบุญรอดธรรมาราม วันที่ 20 มีนาคมนะคะ ที่ข้างๆโรงเรียนพูนศิลป์ อยากจะโทรไปสอบถามรายละเอียดก็ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่เลยนะคะ
ค่ะ
เป็นเบอร์ของฝ่ายสิ่งแวดล้อมสำนักงานเขตพระโขนงค่ะ 023113538 ต่อ 6517 ถึง 8 ค่ะ
ค่ะอันนั้นก็เป็นบริเวณเขตพระโขนงนะคะยังมีอีกหนึ่งที่นะคะที่เขตคลองเตยเองก็มีการจัดกิจกรรมเรื่องของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เพื่อพี่น้องที่เลี้ยงสุนัขเหมือนกันนะคะโดยทางด้านของนายอัชราวดีชัยสุวิรัตน์นะคะผู้อำนวยการเขตคลองเตยนะคะก็ชี้แจงบอกว่ามีการร่วมกับศูนย์บริการสาธารณสุข
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
10 นะคะสุขุมวิทและ 41 คลองเตยจัดกิจกรรมในการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะคะฉีดวัคซีนให้กับน้องหมาน้องแมวตามชุมชนในพื้นที่เขตนะคะไปกันได้ตั้งแต่เวลา
ค่ะ
10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาค่ะโดยก็จะมีทั้งตั้งหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนแก่สุนัขและแมวนะคะ
ค่ะ
โดยมีการให้บริการเดินเท้าไปฉีดวัคซีนให้ด้วยในกรณีที่บ้านใครเนี่ยเลี้ยงจำนวนเยอะๆอย่างที่พี่ลูกน้ำบอกบางทีขนมาไม่ไหวเลี้ยงสัก 10-20 ตัวอย่างนี้น้องแมว 5น้องหมา10อย่างนี้เรามีบริการเดินเท้าไปถึงที่ด้วยเดี๋ยวไปดูตารางกำหนดการนะคะวันนี้นะคะ16
ค่ะ ค่ะ นั่นน่ะสิคะ ถึงที่เลย โอ้โห ค่ะ
มีนาคมที่ชุมชนน้องใหม่ค่ะวันพรุ่งนี้ 17 มีนาคมที่ชุมชนพัฒนาใหม่นะคะ18 มีนาคมชุมชน 70 ไร่ค่ะ19 มีนาคมชุมชนล็อก 456 และวันที่
ค่ะ
20 มีนาคมนะคะชุมชนบ้านกล้วยค่ะคุณผู้ชมที่สนใจนะคะอยากจะไปที่สำนักงานเขตคลองเตยไปสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์โทรไปเลยนะคะ
ค่ะ
022495532 ค่ะ
ใช่ค่ะ จากคลองเตยเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกที่หนึ่ง ไปเขตหลักสี่กันบ้างนะคะ เขตหลักสี่ค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้อำนวยการเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครนะคะ คุณณรงค์จงแจ่มฟ้า ท่านก็ฝากแจ้งมาเหมือนกันว่าเขตหลักสี่ก็มีบริการแบบนี้เหมือนกันนะคะไปกันได้ตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
10 โมงเช้าถึงเที่ยงเลย มีที่ไหนวันไหนบ้าง เดี๋ยวไปดูรายละเอียดนะคะ เริ่มวันนี้ 16 มีนาคมนะคะ ก็ไปกันได้ที่ชุมชนบางบัว หมู่บ้านอาทิตย์ ถ้าวันนี้ใครไม่ทันแล้วไปพรุ่งนี้นะคะ 17 มีนาคม ชุมชนอยู่แล้วรวยชื่อเป็นมงคลมากเลยนะคะ
ค่ะ
พาน้องหมาน้องแมวไปเลย แล้วก็วันที่
ค่ะ
18 มีนาคมก็ยังมีอาคารนิติบุคคลบางบัว 19 มีนาคมก็มีชุมชนบางบัวเชิงสะพานไม้1และ 20 มีนาคมที่ชุมชนเปรมประชาพัฒนานะคะ โทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะคะ 22089ถึง90 เบอร์นี้เลย
ค่ะไปกันที่อีกหนึ่งเขตนะคะที่เขตบึงกลุ่มนะคะทางด้านของนายสุรเทพยุคุณธรนะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตบึงกลุ่มก็ฝากมาประชาสัมพันธ์เหมือนกันนะคะว่าทางเขตนะคะได้ร่วมมือกับสำนักงานสัตวแพทย์สาธารณสุขและศูนย์บริการสาธารณสุข
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
50 นะคะดำเนินการในการออกหน่วยแพทย์เพื่อป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าด้วยไปกันได้ตั้งแต่
ค่ะ
10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูนะคะเขาบอกว่าที่ตรงนี้มีการดำเนินการให้บริการตามชุมชนแล้วก็หมู่บ้านมาแล้ว 1 สัปดาห์ด้วยกัน
ค่ะ
รวมถึงสัปดาห์ต่อไปนั่นก็คือสัปดาห์นี้นะคะมาดูกันนะคะวันนี้นะคะที่หมู่บ้านวรรณจิตหมู่บ้านจิตราหมู่บ้านวังรุ้งและหมู่บ้านสินธนา 5 ค่ะ ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะใครที่อยากจะไปนะคะไปได้ที่ซอยนวมินทร์50
นะคะ
52 และ 54 ค่ะ
ค่ะ
18 มีนาคมนะคะไปได้ที่นวมินทร์26 หมู่บ้านทานทิพย์หมู่บ้านบัวเต็มหมู่บ้านเกื้อกูล
ค่ะ
2 3 และหมู่บ้านทวีทรัพย์ 1 19 มีนาคมนะคะหมู่บ้านทอรุ้งหมู่บ้านกรุงทองหมู่บ้านเกื้อกูลวิลล่าหมู่บ้านนพรัตน์วิวและหมู่บ้านชื่นกมลนิเวศและวันสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
20 มีนาคมนะคะหมู่บ้านเพิ่มพูนธานีหมู่บ้านโพทองและหมู่บ้านวังทองเฮาส์ทั้งหมดนะคะฟรีเลยค่ะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ
ค่ะ นะคะ ปิดท้ายที่เขตบางบอนนะคะวันพรุ่งนี้ไปกันได้เลยนะคะที่ซอยเอกชัย
ค่ะ
73-75 เลยนะคะสนใจก็ติดต่อขอรับบริการใกล้บ้านท่านเลยแต่วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะตีฆ้องร้องข่าวของเราอย่าลืมนะคะก่อนจะจากกันไปค่ะรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะคะวันนี้ดิฉันปัจจรีสนสินพงศ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ และดิฉันอริยานันท์สัตยธรรมสกุลค่ะลาคุณผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ